จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สายพันธุ์โอมิครอนที่กำลังลุกลามไปทั่วโลกในขณะนี้ ประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนแล้วกว่า 2,000 ราย นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มีความห่วงใยพี่น้องลูกจ้างผู้ประกันตน จึงกำชับให้สำนักงานประกันสังคมเตรียมแผนรับมือต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในทุกด้าน หากสถานการณ์การแพร่ระบาดรุนแรงมากขึ้น เพื่อรองรับผู้ประกันตนที่ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่อาจจะเพิ่มมากขึ้น โดยสำนักงานประกันสังคมได้จัดให้มีการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยคำนึงถึงความปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด -19 หารือร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลในระบบประกันสังคม เพื่อเตรียมความพร้อมในการให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ประกันตน ที่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้ได้รับการดูแลและรักษาได้ทันที พร้อมแผนมาตรการรองรับร่วมกับสถานพยาบาล ในด้านการใช้สิทธิการรักษาพยาบาลของผู้ประกันตน กรณีการติดโควิด -19 ให้สามารถเข้ารับการรักษาได้ที่สถานพยาบาลตามสิทธิ์และสถานพยาบาลใกล้ที่พักอาศัยทุกแห่ง ด้านการเตรียมความพร้อมให้สถานพยาบาลในระบบประกันสังคม มีแผนรองรับการรักษาผู้ประกันตน โดยจัดหาเตียงให้เพียงพอต่อสถานการณ์การเพิ่มจำนวนของผู้ประกันตนที่ติดเชื้อ นอกจากนี้ยังมีโครงการ Factory Sandbox ในการตรวจรักษาควบคุม ดูแลในสถานประกอบการ เพื่อการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยมุ่งเน้นไปที่โรงงานภาคการผลิตส่งออกขนาดใหญ่ คือตรวจดำเนินการตรวจคัดกรองด้วย RT-PCR 100% เพื่อแยกคนป่วยไปรักษาทันที และดำเนินการตรวจ Self ATK ทุกสัปดาห์ รักษาให้โรงงานจัดให้มีสถานรักษาพยาบาลขึ้น สถานแยกกัก Factory Isolation หรือ FAI และ Hospital สำหรับผู้ป่วยสีเขียว โรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยสีเหลือง และห้องผู้ป่วยวิกฤตสำหรับผู้ป่วยสีแดง ดูแลดำเนินการฉีดวัคซีนให้แรงงาน โดยเน้นกลุ่ม 7 โรคเสี่ยง คนท้องออกใบรับรองโรงงานสีฟ้า เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ลงทุน ควบคุมให้นายจ้างและแรงงานปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal และมาตรการด้านสาธารณสุขที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ซึ่งผู้ประกันตนสามารถลงทะเบียนในเว็บไซต์สำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติ www.sso.go.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร 1506 กด 6 และ 7 ตลอด 24 ชั่วโมง